ราหูคือเทพเจ้าของการเปลี่ยนแปลงค่ะ ถ้าราหูโคจรเข้าทับลัคนาไหน ชีวิตของคนลัคนานั้นก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลง มีอุปสรรค มีความวุ่นวายเกิดขึ้น ดังนั้นการหาที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ คนจึงสร้างพระราหูขึ้นมาเพื่อขอพรให้พ้นจากความทุกข์ ดังนั้นพระราหูจึงเปลี่ยนเป็นสัญลักษณ์ผู้ประทานพรความสุขค่ะ การสวดบูชาพระราหู เชื่อว่าจะช่วยให้พ้นเคราะห์ต่างๆ การท่องเป็นประจำจะเกิดแต่สิ่งดีๆกับตัวเองค่ะ หลายคนอาจจะเข้าใจผิดในเรื่องพระราหู อิทธิพลของราหู เวลาพระราหูย้าย จะไม่ได้เป็นผลร้ายเพียงอย่างเดียว แต่ในบางท่านอาจจะส่งผลดีกับชีวิต ให้ความรุ่งเรืองเจริญก้าวหน้า